อ้าวนะครับ โอ้มาอยู่โรงพยาบาลนี่ กินเป็นเวลาเลยนะครับ3เวลาเป๊ะเลยตรงเวลานะครับเช้านี่ก็เป็นข้าวกล่องนะฮะเย็น บ่ายก็เป๊ะตอนเที่ยงนี่อะไรวะ ผัดไทยกุ้งเนาะ เย็นนี้ก็เป็นข้าวนะครับเป็นข้าวกล่องแบบนี้ฮะ นะครับ ไม่เคยกินตรงเวลาเลยนะครับ <laughs> ครับก็วันนี้ก็ พอมาโรงพยาบาลแล้วก็มาตรวจนะครับตรวจขั้นพื้นฐานก่อนเช่น ตรวจไข้ ตรวจ ออกซิเจนใช่ไหมออกซิเจนในตัวเรานะครับแล้วตรวจความดัน ของผมเนี่ยไข้ไม่มีครับ 36.7 นะครับ 36.5 วันตรวจมา2ครั้งแล้วครับ แล้วก็ออกซิเจนในร่างกายเนี่ย 100% 100 นะครับ100 เต็มเลยนะครับ แล้วก็ความดันก็ปกตินะครับปกติมากไม่มีอะไร ผิดปกติเลยนะครับก็ไข้ก็ไม่มี ปวดท้องท้องเสียท้องร่วงก็มี ลิ้นชาไว้ก็ไม่มีนะครับทดสอบแล้วกินน้ำปลาไปก็เค็มปี๊ดเลยนะครับ ก็เลยคุยกับหมอว่า ให้ตรวจ เต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับการตรวจเต็มรูปแบบคราวก่อนที่โดนนี่คือปั่นจมูกอย่างเดียวนะครับคราวนี้คือให้ตรวจแบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เนี่ยฮะเจาะแขนเจาะเลือดไป เยอะนะครับแล้วก็ เอ็กซเรย์ปอดนะครับแล้วก็ปั่นจมูกนะครับ สมบูรณ์แล้วนะครับ 3 ทุ่ม ผลจะออกบวกหรือลบ <laughs> 3 ทุ่ม นะครับไม่ได้โม้3 ทุ่มนะครับ